สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริศนา ศรีไชยพลนะคะ รหัสนิสิต 68040024 สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ เนื่องจากกิจกรรมข้างต้นนะคะ เป็นการทำกิจกรรมที่ทางค่ายนะคะ ไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ และได้ทำการยึดโทรศัพท์ค่ะ ดิฉันจึงขออนุญาตนำเสนอกิจกรรมเป็นรูปแบบรูปภาพนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ดิฉันได้ไปเข้าค่าย V Smart เป็นค่ายสมาธิสำหรับวัยรุ่นค่ะ จัดที่ World Peace Valley เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นค่ายนะคะที่ให้ความฮีลใจด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็ธรรมชาติที่ล้อมรอบนะคะ บรรยากาศที่สดชื่น และปลอดโปร่งเงียบสงบค่ะ ลักษณะค่ายนะคะเป็นค่าย 2 วัน 1 คืนค่ะ กิจกรรมในค่ายนะคะมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนันทนาการจากพี่ๆในค่ายค่ะ ที่ช่วยให้ความสนุกสนานกับเพื่อนๆในค่ายทำให้เราได้สนิทกับเพื่อนใหม่ๆนะคะ และยังมีกิจกรรมดีๆ เช่นการนั่งสมาธิค่ะ การทำวัดเช้าเย็น และการฟังธรรมจากพระอาจารย์ เป็นการเข้าค่ายที่ได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ กิจกรรมข้างต้นนะคะ จัดอยู่ในกิจกรรมนันทนาการประเภท Outdoor Activity หรือว่ากิจกรรมนอกเมืองค่ะ เป็นกิจกรรมนันทนาการนอกสถานที่ที่ให้โอกาสกับมนุษย์ได้เรียนรู้ธรรมชาติได้พักผ่อน ซึ่งเป็นการพักผ่อนจริง ๆ ในเวลาว่างค่ะ ด้วยธรรมชาติที่ฮีลใจ แล้วก็มิตรภาพดีๆจากทางค่ายค่ะ คือค่ายนะคะจะมีที่พักให้เราด้วยค่ะ เป็นที่พักที่เหมือนเราไปปฏิบัติธรรมเลยค่ะ เพราะว่าใน World Peace Village นะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ แล้วก็ทางค่ายนะคะ ได้ให้ที่พักแล้วก็มีอาหารให้ตอนเช้าด้วยค่ะ แล้วก็จะตื่นมาทานอาหารตอน7โมงค่ะ แล้วก็ในแต่ละวันนะคะเขาก็จะมี list เลยค่ะว่าเออวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ คือมันเหมือนการไปเข้าค่ายพักผ่อนในวันหยุดเหมือนกันเลย คือในวันแรกที่ไปถึงนะคะเขาก็ยังจะไม่ ยึดโทรศัพท์ค่ะ แต่ว่าพออีกวันนึงเขาก็รับน้องมีปฐมนิเทศค่ะ แล้วก็เขาก็จะทำการยึดโทรศัพท์เราแล้วคือ เป็นเวลาประมาณ 1 วันจนจบค่ายเลยค่ะ แล้วก็เขาค่อยจะคืนโทรศัพท์ ในการทำกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ คือเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก เรารู้สึกว่าเราเหมือนได้พักผ่อน แต่เหมือนใช้เวลาพักผ่อนของเราในการทำกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานในเวลาว่างด้วย เป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ แล้วก็คือโดยสภาพแวดล้อมนะคะ เป็นป่าหมดเลย เป็นแบบว่าธรรมชาติฮีลใจมากๆเลยค่ะ กิจกรรมที่มีให้ก็จะมีอย่างเช่น เราได้ทำกิจกรรมกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่สอนพับผ้าบ้าง แล้วก็กิจกรรม activity ที่เราได้วิ่งบ้าง ได้แบบได้ใช้ความคิดร่วมกับคนอื่น ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการมีกิจกรรมที่ให้เราได้นั่งสมาธิด้วย ซึ่งเขาจะให้เรานั่งสมาธิแบบว่ามีพระอาจารย์มาสอนแล้วก็บรรยายให้เราฟังด้วยค่ะ แล้วก็ จะมีตักบาตรตอนเช้าด้วยค่ะ แล้วก็มีการทำวัดเช้าให้เราได้สดชื่น แล้วก็ยังมีกิจกรรมตอนเช้าอย่างเช่นการเอ็กซ์ไซส์นะคะ การออกกำลังกายตอนเช้า การเต้นแอโรบิกอะไรประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะตื่นเช้าขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้ไปค่ายนี้ คือเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆ เป็นการพักผ่อนที่มีกิจกรรมทำค่ะ